ไม่เชื่อมันไม่มีจริงหรอกถ้ามีจริงก็คิดดูเนี่ย ผมรวยแล้ววันนี้ <laughs> ผมอันนี้ก็เรียกได้เท่าหน้าเหรียญ อันนี้เหรียญละ7 บาท อันนี้200อันนี้2 เหรียญ50อันนี้7อันนี้ได้เท่าหน้าเหรียญ
เนี่ยอันนี้ยังขายไม่ได้ยังใช้จ่ายได้ปกติ
ก็เก็บเอาไว้
ค่ะ
ถ้าเป็น FC ป้าเขาก็มาหาป้า
อันนี้ก็ราคาใช้จ่ายอันนี้ก็ใช้จ่ายได้ปกติยังไม่เป็นราคารับซื้อ
ไม่เป็นไร
ค่ะ
ก็เก็บ
รับซื้อธนบัตรค่ะธนบัตรร้อยชนิดราคา100 บาทช้างแดงค่ะ ธนบัตรตามตัวอย่างนี้เลยนะคะในภาพที่เห็นเลยค่ะ รับซื้อใบละ 3,000 บาทค่ะ 3,000 ถึง 4,000 บาทค่ะเอาไปใช้ได้เอาไปใช้ได้เลย
20 บาทรุ่นนี้ยังใช้ได้ปกติอยู่เลยนะคะ
นะ
เอาไปใช้ได้ปกติเลยค่ะ เป็นตังทอนเนี่ยค่ะ ซื้อขายของทุกวันนี้ค่ะ ยังได้ใช้อยู่นะคะ ยังเป็นสตังทอนรับตังทอนมาอยู่รุ่นนี้นะคะ ไม่มีราคารับซื้อค่ะ ยังไม่รับซื้อนะคะ อย่าเชื่อใครค่ะ
แบงค์20รัชกาลที่9แบบ16ค่ะเป็นแบงค์เป็นสตางค์ทอนปัจจุบันอยู่นะคะยังไม่มีราคารับซื้อค่ะเอาไปใช้จ่ายได้เลย
ผม
ธนบัตรแบบนี้ค่ะรับซื้อนะคะยกแหนบค่ะยกแหนบช้างแดงแบบนี้ค่ะเนี่ยค่ะ100 ใบนะคะไม่ผ่านการใช้งานแบบนี้ค่ะรับซื้อค่ะท่านใดมีต้องการแบบนี้นะคะต้องการจะขายนะคะทักมาได้เลยค่ะมาพูดคุยราคากันค่ะหรือต้องการจะซื้อก็ได้นะคะซื้อก็ขายขายก็ซื้อค่ะ
เราจับฝั่งนี้
แบงค์เนี้ยนะแบงค์ร้อยเนี่ยร้อยช้างแดงที่เขาขาดแล้วเนี่ย อันนี้เอาไปเข้าธนาคารอย่างเดียวเอาไปแลกธนาคารค่ะออมสินหรือกรุงไทยอ่ะได้ ทุกธนาคารมั้งเนาะ เข้าบัญชีอ่ะ
ถ้าเป็นลูกค้าเขาได้
เข้าบัญชีเอาไปเข้าบัญชีค่ะ
ไม่งั้นต้องไปออมสิน แต่ถ้าเป็นลูกค้าธนาคารไหนก็ไป
ค่ะ เป็นถ้าอย่างแบงค์ที่อยู่ในมืออย่างนั้นอ่ะเอาไปใช้จ่ายได้ปกติถ้าแบงค์20นะเป็นตังทอนปกติเลยถ้าแบงค์10นะของป้าต้องใหม่ถึงจะขายได้แบบนี้ป้าขายไม่ได้ขายไม่ได้เลยไม่รับค่ะ ป้ารับเป็นแหนบอะที่ขายได้อะนะเหรียญเหรอมาดูให้ค่ะ เหรียญนี้เป็นสตางค์ทอนนะเนี่ยเหรียญรอ10อันนี้ตังทอนอันนี้ก็ตังทอนอยู่รอ10ตังทอนอันนี้ค่ะรอ10อันนี้รอ9แต่ก็ถ้าเป็นเหรียญ10 บาทนะเราจะรับ31 41 42 43 34แล้วถ้าเป็นเหรียญ5 บาทนะรับ46กับ40ลองไปดูเหอะคลิปป้าจะบอกไว้ตลอดเลยว่าเหรียญ5 บาทรับเฉพาะ46กับ40
1 บาทปี29
เหรียญ1 บาทจะรับเฉพาะปี29 10 บาทก็31 41 42 43 34แค่นั้นอะไรเงี้ยพศอื่นไม่รับป้าจะบอกตลอดธนบัตรชนิดราคา100 บาทแบบ
ก็บอกเขาว่ามา
12ด้านหลังที่เป็นพระนเรศวรมหาราชค่ะแบบนี้ค่ะมีทั้งเป็นลูกและเป็นแหนบนะคะแหนบนึงก็มี100 ใบค่ะแบบนี้ค่ะไม่ผ่านการใช้งานนะคะมีสายคาดแบบนี้ค่ะแบบนี้ค่ะรับซื้อนะคะธนบัตรชนิดราคา100 บาทแบบที่12หรือที่เราเรียกกันว่าร้อยช้างแดงแบบลูกแบบแหนบมีค่ะ แบงค์10ทรงม้าหรือสมเด็จพระปิยมหาราชมีใครเก็บไว้บ้างคะแบงค์10รุ่นนี้เป็นแบงค์10รุ่นสุดท้ายแล้วค่ะมีอนาคตแน่นอน